สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะ เห็นไหมผมเราเปลี่ยนไปนะคะทุกคนอันนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะพาทุกคนไปทำสีผมกันนะคะเดี๋ยวเราจะทำเป็นสีม่วงนะคะ ตามที่เราตั้งโพลไว้ใน ไอ จี แล้วก็ Facebook นะคะ อันนี้นะคะเป็นผมที่ผ่านการฟอกมาแล้วนะคะ ถึงสองรอบด้วยกันค่ะ ตามคลิปนี้เลยค่ะ จะไปทำผมสีม่วงกันเลยค่ะ ไปเลยค่ะก็เป็น อ่าเขาเรียกว่าผลงานของเราที่เราทำให้เพื่อนเรานะคะ ตอนนี้สองคนนะคะไหนโชว์สีผมหน่อยค่ะ นี่ เป็นสีม่วงประมาณนี้เลยนะคะ ก็ไม่ได้
ก็ไม่ได้ก็ไม่ได้
นะคะ เออ โอเค ตอนนี้นะคะเดี๋ยวเราจะลงเป็นสีม่วงอันนี้นะคะของ
แบ็ค
Dipso นะคะ เป็น wax นะคะ เป็น Dipso Super Shine Hair Color Wax นะคะ โอเค เป็นสีม่วงนะคะ แบบนี้เห็นไหมเอ่ย อ่า โอเค เริ่มเลยค่ะ นะคะ เราก็เริ่มบีบแว็กแล้วนะคะ
ขนมอยู่ไหนอะ
อยู่ข้างนอก
นี่แหละแว็กหน่อยเร็ว
โหนี่
นี่นะคะ
เป็นเม็ด
โอเค ไอเดี๋ยวฝ่าหยุดหยุดหยุด talking นะคะ stop talking you know เริ่มเลยนะคะทุกคน
ข้างล่างก่อนนะ
มากินนมก่อน
ไม่เป็นไร
เดี๋ยวจะโดนอะไรนะเจ๊ยาวีนแล้วเดี๋ยว
คุณว่ะ เออ กูจะวีดมึงนะ อีทิพย์ นี่นะคะทุกคนเราก็มาเก็บรายละเอียดที่มันเลอะที่แบบว่าหมอมเรานะคะ
กระหม่อมนะคะ
อ่าเสร็จแล้วนะคะทุกคนเดี๋ยวเราจะมาดูกันนะคะว่าผมเราสีอะไร
ง่วงนอนมากเลยตอนนี้
เอาเริ่มค่ะช่างออกนะคะ
เอาเลยค่ะ
วู้
อุ้ยอันนี้สวยดอกนี้สวย
ต่อมานะคะก็จะบำรุงผมด้วย
เออดอกนี้มีแหละ
Bellwoman Magic Hair Serum นะคะตัวนี้
อ่าถามว่าเป็นสปอนเซอร์หรอก็คือไม่ทั้งหมดนะคะ ไม่ได้เป็นทั้งหมด นี่นะคะทุกคนก็คือเป็นผมที่ ย้อมมาแล้วนะคะ ประมาณสี่วันนะคะ แล้วก็ ผ่านการสระผมมาแล้วนะคะหนึ่งครั้งนะคะ สีผมก็จะประมาณนี้เลยนะคะ จะมีการแบบว่าหลุดไปบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ นี่นะคะก็จะเป็นโคนผมที่หลุดไปแล้วนะคะ โอเคค่ะเป็นสีผมเวลาออกแดดนะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้เลยเนาะ ขอบคุณทุกคนนะคะสำหรับการรับชมนะคะ อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้ด้วยนะคะ แล้วก็ถ้าอยากรู้ว่าต่อไปเนี่ยเราจะเปลี่ยนสีเป็นสีอะไรนะคะ สามารถไปติดตามได้ที่ ไอ จี นี้เลยนะคะเราจะเปิดโหวตกันอีกนะคะ บ๊ายบาย